สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ มาพบกับคุณครูนะคะในวันพุธที่ 12 มกราคม พศ 2565 นะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็ยังคงเรียนกันต่อนะคะ ในเรื่องของเวลา การบอกเวลาเป็นนาฬิกากับนาทีกันนะคะ ในชั่วโมงที่แล้ว คุณครูได้ทบทวนเวลากลางคืน แบบเป็นชั่วโมงให้กับนักเรียนแล้วนะคะ และได้ยกตัวอย่างเวลากลางคืนให้เรียนดูจำนวน 10 ข้อ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจดูกันนะคะ เราไปดูตัวอย่างการบอกเวลาเป็นนาฬิกากับนาทีในเวลากลางคืนกันค่ะ เข็มยาวชี้เลข 12 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22 นาฬิกา เข็มยาวชี้เลข 1 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22 นาฬิกา 5 นาที เข็มยาวชี้เลข 2 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22 นาฬิกา 10 นาที เข็มยาวชี้เลข 3 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22 นาฬิกา 15 นาที เข็มยาวชี้เลข 4 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22 นาฬิกา 20 นาที เข็มยาวชี้เลข 5 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22 นาฬิกา 25 นาที เข็มยาวชี้เลข 6 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22 นาฬิกา 30 นาที เข็มยาวชี้เลข 7 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22 นาฬิกา 35 นาที เข็มยาวชี้เลข 8 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22 นาฬิกา 40 นาที เข็มยาวชี้เลข 9 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22:45 นาที เข็มยาวชี้เลข 10 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22:50 นาที เข็มยาวชี้เลข 11 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22:55 นาที เข็มยาวชี้เลข 12 เข็มสั้นชี้เลข 11 เวลา 23 นาฬิกา หลังจากที่นักเรียนได้ดูรูปของนาฬิกาการบอกเวลาช่วงเวลาต่างๆกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีรูปของนาฬิกาในช่วงเวลาต่างๆที่นอกเหนือจากที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างรูปนี้นะคะ เข็มยาวชี้เลข 11 เข็มสั้นชี้เลข 8 นะคะ บอกเวลาก็คือ 20:55 นาที รูปต่อมานะคะ เข็มยาวชี้เลข 9 เข็มสั้นชี้เลข 6 เวลา 18:45 นาที รูปต่อมานะคะ เข็มยาวชี้เลข 6 เข็มสั้นชี้เลข 7 เวลา 19:30 นาที ต่อมาค่ะ เข็มยาวชี้เลข 2 เข็มสั้นชี้เลข 10 เวลา 22:10 นาที เข็มยาวชี้เลข 1 เข็มสั้นชี้เลข 11 เวลา 23:05 นาที ต่อมาค่ะ เข็มยาวชี้เลข 10 เข็มสั้นชี้เลข 4 เวลา 4:50 นาที ต่อมาค่ะ เข็มยาวชี้เลข 2 เข็มสั้นชี้เลข 9 เวลา 21:10 นาที หลังจากที่นักเรียนได้ดูตัวอย่างกันไปหลายๆตัวอย่างกันแล้วนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ โจทย์บอกว่าจงบอกเวลาต่อไปนี้ เวลากลางคืนนะคะ ทั้งหมด 15 รูปนะคะ รูปแรกนะคะ เข็มยาวชี้เลข 12 เข็มสั้นชี้เลข 8 นะคะ เวลา 20 นาฬิกา รูปต่อมาค่ะ เข็มยาวชี้เลข 1 เข็มสั้นชี้เลข 8 นะคะ ให้นักเรียนบอกเวลาต่อได้เลยค่ะ 20 นาฬิกา 5 นาทีนะคะ ทำต่อไปจนครบทั้ง 15 รูปนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตดูนะคะ ในแต่ละรูปเนี่ย เข็มยาวจะชี้ไปตามตัวเลขต่างๆนะคะ นักเรียนก็สามารถนับได้นะคะ ถ้าเข็มชี้ไปที่เลข 1 ก็คือ 5 นาที เข็มชี้ไปที่เลข 2 ก็คือ 10 นาที แต่ละช่องจะห่างนะคะ 5 นาที 5 นาที ไปเรื่อยๆนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ เขียนวันที่นะคะ วันนี้วันพุธที่ 12 นะคะ มกราคม พ.ศ. 2565 ตามด้วยเลขไทย เลขอาราบิกนะคะ และตีเส้นใต้ปิดวันที่เรียบร้อย เขียนโจทย์ว่า จงบอกเวลาต่อไปนี้ เวลากลางคืนนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ดูรูปนะคะ รูปแรก นักเรียนก็ใส่ไปเลยค่ะ 20 นาฬิกา ต่อมา รูปที่ 2 นักเรียนก็ใส่เลยค่ะ 20 นาฬิกา 5 นาทีนะคะ ทำให้เสร็จจนถึงรูปที่ 15 นะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจทานดูอีกครั้งนะคะ ว่านักเรียนทำถูกต้องหรือไม่นะคะ เมื่อนักเรียนตรวจทานเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ลงไปในไลน์กลุ่มห้องของนักเรียนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ